สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ บุญรวีตีข่าวก็เอาข่าวมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้ คุยเรื่องรัฐธรรมนูญ หลายท่านอาจจะหลงประเด็นหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดหลายท่านอาจจะมีความเห็น กับชาติบ้านเมืองที่อยากจะให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตย แต่ เบื้องลึกเบื้องลับมันเป็นยังไง ผมจะเปิดแผนเบื้องลับให้ฟังว่าคสช.หรือกลุ่ม3ป.ที่เขายึดอำนาจมาเนี่ย เขาไม่ต้องการแก้รัฐธรรมนูญ เขาต้องการรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ต้องการฉบับนี้ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี หมายความว่าไม่แก้ 20 ปี มีคนเร่งเร้าให้แก้มีคนเดินขบวนมีคนประท้วง ถามว่าพลเอกประยุทธ์ได้เคยพูดอะไรชัดเจนไหม บอกว่านู่นโยนไปสภาเรื่องของสภา แต่ตัวเองไม่เคยคิดจะเป็นเจ้าภาพ ถ้ามีความจริงใจจะแก้รัฐธรรมนูญ พอจวนตัวเข้านักข่าวไปถามมากๆเข้าบอกเอ้ย ก็รัฐธรรมนูญแบบไทยๆไง แบบไทยๆของเขาก็คือแบบฉบับ รัฐธรรมนูญปี 60 ยึดอำนาจเมื่อปี 2557 แล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญ ร่างรัฐธรรมนูญก่อนจะร่างก็ไปทำประชามติลวงโลก7 สิงหาคมปี 59 ไม่เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นเลย เรียกว่ามัดมือชก บอกว่าให้เห็นชอบลูกเดียวให้เห็นชอบให้เห็นชอบว่าจะรีบเลือกตั้ง แล้วตอนนั้นถ้าท่าน ได้ย้อนกลับไปดูจะเห็นว่า คำสั่งคณะ ยึดอำนาจหรือคสช.คำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติอะไรของเขา บอกว่าห้ามชุมนุมเกิน5 คน ก็อยู่ในช่วงที่รณรงค์ให้มีการ ทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 แล้วมันไปห้ามชุมนุม นักศึกษาก็ออกมาประท้วงกันยกใหญ่ไม่รับร่างเพราะดูร่างแล้วมันเป็นร่างที่หมกเม็ด มันเป็นร่างที่ไม่ใช่เป็นประชาธิปไตย เห็นไหมถูกทหารจับขึ้นศาล ติดคุกไป 60-70 คน รัฐบาลคสช.ใช้เจ้าหน้าที่หลายหมื่นไปกดดันประชาชนให้เห็นชอบรัฐธรรมนูญ ถึงแม้กระนั้นก็ดีครับ ถึงแม้กระนั้นก็ดี ก็ยังมีพี่น้องประชาชนถึง23 จังหวัด ที่ไม่ยอมรับร่างรัฐธรรมนูญ ไอ้ฉบับสลึงเดียวฉบับเปรตกู้ฉบับลวงโลก ใน6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนถูกคุกคามใน 700-800 คน ถูกดำเนินคดีอย่างที่ว่าโดยศาลทหารเนี่ย 1,200 กว่าคน จำคุกไป28 คน และมีอุ้มหายไปไม่รู้หายไปไหน10 คนครับ บังคับให้หาย ลี้ภัยการเมืองไปเป็นร้อยเพราะทนไม่ไหว ที่จะอยู่กับระบอบแบบไทยๆเขาตั้งใจไว้แล้วครับ ตั้งใจไว้แล้วจะใช้รัฐธรรมนูญปี 60 เป็นแม่บท ที่จะปรับปรุงประเทศและจะไม่ปล่อยให้พลเรือนมาเป็นนายกอีก เพราะเขาอ้างว่าพลเรือนมีการโกงกินกัน ตั้งแต่ยุค ดร.ทักษิณมาคุณสมัครสุนทรเวชมาสมชาย มานายกยิ่งลักษณ์แล้วก็ถึงจุดที่จะต้อง ทำให้สะเด็ดน้ำ ที่ภาษาชาวบ้านเขาบอกต้องเยี่ยวให้สะเด็ดน้ำปี 49 เนี่ย 2549 พลเอกสนธิบิ๊กบังยึดอำนาจจากทักษิณ ปีเดียวครับพลเอกสุรยุทธ์มาเป็นนายก แล้วร่างรัฐธรรมนูญปี 550 พอร่างเสร็จมีการเลือกตั้งคุณสมัครเป็นนายกคุณสมชายเป็นนายกคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายก พอถึงคุณยิ่งลักษณ์เกิดเรื่องครับ เกิดเรื่องประยุทธ์เขาก็ยึดอำนาจประยุทธ์เขาก็ยึดอำนาจเมื่อปี 57 ถามว่าหลังจากยึดอำนาจเนี่ย เขาก็บอกจะทำนู่นทำนี่เพราะว่านักการเมืองมันฉ้อโกงมันก็ตอแหลมันมีแต่ความระยำตำบอลจะไม่เอานักการเมืองพวกนี้มาแต่ผลสุดท้ายก็ไม่พ้นนักการเมืองพวกนี้ <laughs> เอามาร่วมกัน เอามาเป็นพรรคพลังประชารัฐ คือถ้าไม่เอาพรรคพวกนี้เข้ามาจะไม่ได้เสียงอันดับหนึ่ง ถึงเอาเข้ามาก็ไม่ได้เสียงเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้วเมื่อ2 ปีที่แล้ว และ ในวันพุธที่จะถึงนี้24 มีนาที่ถึงนี้มันครบ2 ปีแล้วจะเห็นว่าไปดึงคนของพรรคเพื่อไทยเข้ามาเต็มไปหมด รีบแย่งตั้งรัฐบาลครับทั้งที่พรรคเพื่อไทยได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีตามครรลองประชาธิปไตยคือคุณสุดารัตน์ แต่มันไม่เป็นไปตามนั้นเพราะเขาต้องการสืบทอดอำนาจครับ สืบทอดอำนาจรัฐธรรมนูญ ทำไปทำมาที่เห็น มันก็ไปคล้ายคลึงกับรัฐธรรมนูญของพม่าไง ไปเลียนแบบเขามา ไปเอาโมเดลของเขามา เพราะเป็นเผด็จการด้วยกันหรือเปล่าเพราะยึดอำนาจมาก็ต้องเรียกเผด็จการจะไปเรียกอะไรล่ะครับ พม่าเนี่ยมันเป็นเผด็จการมาตั้งแต่ปี 05 2505 นายพลเนวินยึดอำนาจปิดประเทศปกครองเผด็จการมา50 ปี แล้ว พม่าเนี่ยเป็นประเทศที่สมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากร ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เวลานี้กลับกลายเป็นประเทศด้อยพัฒนา คนพม่าฆ่าแกงกันทุกวัน มีการยึดอำนาจแข่งแย่งอำนาจกันระหว่างทหารกับพลเรือน ฉะนั้นในพม่ามันก็เหมือนเมืองไทยซีกหนึ่งเป็นเผด็จการซีกหนึ่งเป็นประชาธิปไตย ทะเลาะเบาะแว้งกันแย่งอำนาจกันก็เลยกลายเป็นทำให้พม่าเนี่ยเป็นประเทศด้อยพัฒนา ผลสุดท้ายคนพม่าหนีออกไปทำงานนอกประเทศ ไปทำงานนอกประเทศมาทำงานประเทศไทยเนี่ยเป็นล้านคนครับ 3-4 ล้านคนมาขายแรงงานในนี้ หลังจากนั้นเมื่อปี 2531 รัฐบาลพม่าก็เริ่มผ่อนคลาย เพราะอะไรเพราะนักศึกษาเฮโลไปประท้วง ถ้าท่านจำประวัติศาสตร์ได้จะเห็นว่ามีพระสงฆ์เนี่ยเผาตัวตาย แล้ว เผด็จการก็เลยประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี 2553 มาเลือกตั้ง ปี 2558 พรรค NLD ขององซานซูจีชนะถล่มทลายครับ พม่ามันมีสองสภาเหมือนบ้านเราสภาสูงกับสภาล่าง5 ปีครั้งหนึ่งเลือก5 ปีเลือกครั้ง5 ปีเลือกครั้ง และเลือกตั้งครั้งสุดท้าย8 พฤศจิกา 63 ที่ผ่านมา มินอองนายพลอาวุโสก็กล่าวหาว่าองซานซูจีเนี่ยโกงเลือกตั้ง ก็เลยยึดอำนาจจากพรรค NLD ส่วนพรรคสีเขียวนี่พรรคของรัฐบาลพรรคของกองทัพ ไปยึดอำนาจ ทั้งๆที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ กระทรวงใหญ่ๆกลาโหมมหาดไทยเนี่ย เขากำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเลยว่าต้องเป็นทหารเท่านั้นที่จะปกครอง มันก็คล้ายๆกับรัฐธรรมนูญไทยที่ไปลอกเขามา แล้วก็อ้างแผนยุทธศาสตร์ว่าเอ้ยแก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ เหมือนกับต้มตุ๋นประชาชนเป็นสภาโจ๊กที่เขาว่า ก็เปิดโอกาสเอาแก้ก็แก้แก้ไปวาระหนึ่งผ่านวาระสองผ่านวาระสามกูคว่ำแม่งเลย จำได้ไหม รัฐธรรมนูญฉบับนี้คุณสมศักดิ์ บอกว่าเขาดีไซน์มาเพื่อเราก็เพื่อเราจริงๆเพื่อเราจริงๆเพราะว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาประกาศชัดเจนอุดมการณ์ของเขาก็คือกษัตริย์นิยม ประชานิยมและทหารนิยม ทหารเท่านั้นที่จะเป็นหัวหน้าพรรค คนอื่นไม่มีสิทธิ์ และยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ที่ธนาธรหมายมั่นปั้นมือว่าจะล้มยุทธศาสตร์ชาติ และ จะปิดสวิตช์สว จะยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญ ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมอยากให้มันเป็นไปได้ มันจะได้เป็นประชาธิปไตย แต่ถ้าคุณทำวันนั้น มันก็คือการนองเลือดแบบพม่า เขาไม่ยอมยังไงเขาก็ไม่ยอม เวลานี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นเราไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นว่าไทยฆ่าไทย นะเขาก็จับแล้วติดคุกติดคุกไม่ได้ประกัน ไม่ได้ประกันอย่างวันนี้รีเดมเขาก็เอาอีก ที่สนามหลวงที่อนุสาวรีย์ แต่รัฐบาลเขาบ่ยั่นเพราะเขาถือว่า จะมายังไงก็เป็นส่วนน้อยไม่มีทางที่จะชนะ แต่อย่าลืมสายข่าวตะแลบแคปบอกมาว่า มีทุนมโหฬารเข้ามาจริงหรือเปล่าไม่ทราบคล้ายๆกับพม่าที่ไล่จับไป10 กว่าคนนั่นคือมูลนิธิของจอร์จโซรอสที่เขาออกมาช่วยระบอบประชาธิปไตย ช่วยส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยและให้กลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยมีเงินทุน รัฐบาลไทยก็รู้ความมั่นคงก็รู้หน่วยข่าวกรองก็รู้ว่า เป็นทุนจากจอร์จโซรอสแห่งสหรัฐอเมริกา คืออเมริกาเนี่ยรัฐบาลเขาบ่ฮูบ่หันเขาไม่ยุ่งเขาก็จะใช้ ล็อกกี้เฟลเลอร์บ้างเขาก็จะใช้จอร์จโซรอสบ้าง พวกนี้เขาหากินกับมูลนิธิพวกนี้ เขาหากินกับนายทุนพวกนี้พวกนี้คือนายทุนที่อุปการะ เหมือนกับเมืองไทย นายทุนทั้งหลายที่อุปการะพรรคคือเจ้าสัวทั้งหลาย ถึงเวลาเลือกตั้งก็มาจ่ายให้พรรคเอากล้วยมาให้พรรคพรรคนั้นเอาไป500 ล้านพรรคนั้นเอาไป300 ล้านพรรคนี้เอาไป400 ล้าน ฉะนั้น พี่น้องประชาชนที่อยู่ในซีกประชาธิปไตยเนี่ยผมเข้าใจว่าหวังดีอยากจะเห็นประชาธิปไตยเนี่ย มันเป็นประชาธิปไตยเสรีประชาธิปไตยสากลประชาธิปไตยมันจะได้เปิด เสรีคบค้าสมาคมกับโลกได้ทุกประเทศ แต่เวลานี้มันกลายเป็นประเทศที่น่าละอายที่สหประชาชาติเขาชี้หน้าว่าเป็นประเทศที่น่าละอาย เป็นประเทศที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนมากที่สุด จากคะแนน100เราได้30มันเท่ากับหลายๆประเทศในแอฟริกา คือฟังแล้วมันก็ช้ำใจ แต่ พี่น้องที่อยู่ในซีกประชาธิปไตย เขาก็ดิ้นรน เขาบอกว่าถ้าไม่สู้ก็อยู่อย่างไทยถ้าไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสเหมือนคุณธนาธรพูดไม่สู้ก็อยู่อย่างทาส แต่สู้แบบไหนล่ะครับ ไม่ใช่ให้เด็กๆออกไปสู้เด็กๆติดคุกหมด แต่ถึงเวลาเข้าได้เขาเข็มกูหนีก่อน ถ้าจะสู้ก็ต้องสู้ร่วมกันทั้งประเทศ ชี้ให้เขาเห็นยกธงให้เขาเห็นว่าเฮ้ยประชาชนไม่ยอมแล้วเว้ย ไม่ยอมแล้ว แต่ความมุ่งมั่นของเขาก็คือ เขาจะเอารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญหลัก เป็นรัฐธรรมนูญแม่บทที่จะไม่ยอมแก้สวยังมีอำนาจอยู่5 ปี ตอนนี้มาได้2 ปีเหลืออีก2 ปีเขาอยู่ครบเทอม ผมมั่นใจว่าเขาไม่ยุบสภาเขาอยู่ครบเทอมพอครบเทอมไปเลือกตั้งใหม่ ถามว่าเวลานี้ฝ่ายค้านแข็งแรงพอไหม แข็งแรงพอไหม ที่จะไปเลือกตั้ง ถ้าเมื่อเช้าใครชมรายการข่าวทะลุไมค์ ผมบอกไว้ชัดเจนว่าคนละหมัด ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย เขาบอกศาลรัฐธรรมนูญต้องยุบ เพราะไม่มีความยุติธรรมสวต้องยุบต้องปิดสวิตช์ให้ได้ เพราะไม่ได้มาจากประชาชนไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน คนละหมัด รัฐบาลก็มีหมัดของเขาหมัดคือจะยุบพรรคเพื่อไทย จะยุบพรรคก้าวไกลตามโมเดลของกัมพูชา ทีนี้ก็มาดูกัน มันเหมือนกับพม่ามีสองฝั่งเหมือนกันพม่าก็เผด็จการกับประชาธิปไตยประชาธิปไตยก็สู้ พม่าหน้ามืดก็ยิงกราดใช้อาวุธสงครามยิงกราด แต่เมืองไทยจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า พระสยามเทวาธิราชตอนนี้ท่านว่างหรือเปล่าพระสยาม ให้มาดูบ้านเมืองในเมืองไทยอยู่ พลเอกประยุทธ์ถ้าจริงใจที่จะนั่งคุยกันคุยกับเด็กๆไม่คุย สมานฉวยสมานฉันเวลานี้พังไปหมด ไม่มีทางสมานฉันท์รัฐธรรมนูญล้มแล้วมันจะสมานฉันท์ทำหอกอะไรกับใคร มันก็ไปกันอย่าไปดูถูกพลังมวลชนพลังบริสุทธิ์ของประชาชนนะครับ ฉะนั้นที่ตั้งไว้ว่าเป็นแผนยุทธศาสตร์20 ปีจะไม่แก้รัฐธรรมนูญนะ ฟังไว้ครับ ฟังไว้ ถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญ ถึงจะแก้เป็นรายมาตราก็ควรจะแก้เพื่อให้มันเป็นประชาธิปไตยเราจะได้ค้าขายกับต่างชาติเขาได้ GSP ที่เขาตัดไปมันจะได้กลับมาเซ็นสัญญากันใหม่คบกับอเมริกาได้คบกับอังกฤษได้คบกับยุโรปได้ อย่าดื้อด้านอย่าดึงดันที่จะเป็นเผด็จการ 100% เลยครับ มันไม่มีทางที่จะเป็นเผด็จการ 100% ฉะนั้นที่บอกว่าแผนยุทธศาสตร์ 20 ปีจะไม่แก้รัฐธรรมนูญอย่าไปยืนยันอย่างนั้น ถ้ายืนยันอย่างนั้นบ้านเมืองจะนองเลือด พี่น้องประชาชนที่อยู่ซีกประชาธิปไตยเขาจะไม่ยอม ตราบใดที่เราไม่เป็นประชาธิปไตยบ้านเมืองจะไม่รุ่งเรือง โรงงานมันจะปิดไม่กลับมา ไม่มีใครคบค้ากับสมาคมกับเราส่งสินค้าไปขายโดนภาษี เราคบกับทุกฝ่ายเหมือนกับที่เราทำกันมาในอดีตไม่ดีหรือ ผมพูดอย่างนี้ก็เพื่อ ให้ท่านทั้งหลายได้กลับไปนอนคิดกัน กลับไปนอนคิดถอยกันคนละก้าวแล้วนั่งคุยกัน อย่าไปดูถูกพลังมวลชนนิสิตนักศึกษาที่จะมาในวันนี้ วันนี้อย่าคิดว่าเฮ้ยมาก็หลอมกระแหลมไม่เท่าไหร่ลีเดมมาไม่เท่าไหร่ตอนเย็นวันนี้คงมีไม่เท่าไหร่ อย่าไปดูถูกดูแคลนเขา นี่ก็คือเรื่องที่เตือนให้ฟังกันในรายการ บุญรวีตีข่าว ขอกราบขอบพระคุณที่ทุกท่านที่เข้ามาช่วยกันแชร์ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งและก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดบุญรวีตีข่าวเป็นรายการต่อจากตอนเช้าๆ ตี 5:30 รายการนั้นกำลังมันยกร่องครับ รายการนั้นกำลังเป็นที่นิยมของพี่น้องประชาชน ไม่ไว้หน้าอินหน้าพรหมสับแหลก สับแหลกจริงๆรายการแบกดินเนี่ยนะครับห้อยผ้าขาวม้าให้เป็นสัญลักษณ์เพราะ พี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนาฟังได้ผมใช้ภาษาง่ายๆ ใช้ภาษาง่ายคุยกันแบบนักเลง กราบขอบพระคุณจริงๆกดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญจากบุญรวีตีข่าวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีครับ